เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่หมายเดิมครับผมครับทุ่นแดงนะซึ่งวันนี้ก็จะมาเทสคันนะครับผม ที่ผมซื้อใหม่ครับก็จะเป็นคันOCEAN SEVEN SAVAGE X นะครับผมนี่เลยครับ นี่ คันนี้ก็จะเป็นคัน7ฟุต 3นะครับเป็นคัน2ท่อนนะครับผม เวทนะครับจะอยู่ที่4-10นะครับผมเวทเหยื่อก็จะเป็น4-14 กรัมนะครับนี่เลยครับผม ซึ่งเป็นคันที่ว่าเหมาะสำหรับไมโครจิ๊กมากเลยนะครับผมนะซึ่งผมก็ ใช้เป็นครั้งแรกนะครับผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน และก็เป็นคันแรกเลยนะครับผมที่ว่าแพงที่สุดสำหรับที่ผมเคยซื้อมานะครับผม คันนี้รวมๆก็ประมาณ 1,700 นะครับผมสีก็จะเป็นสี สีลุ้งนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันคล้ายๆ
ปีกแมลงทับ
ใช่สีคล้ายๆแมลงปีก แมลงปีกแข็งเลยนะครับผมนะ ส่วนที่ผมชอบก็คือสีตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ
เข้ากับรอกมากเลยครับ
สี จะเข้ากับขาโลกมากนะครับผม โดยรวมก็สวยเลยครับคันนี้ ผมดูที่เซนส์ครับดูปลายคันครับผม นี่ สะบัดปุ๊บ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 ไมโครจิ๊กผมมองว่าเหมาะมากครับ กับคันนี้ตกมันก็โอเคนะครับเห็นเขาบอกมา เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับผมนะโอเคตามไปดูกันครับ ไป let's go ส่วนอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับผมที่ผมใช้ก็คือรอกไดว่าไฟนิตเหมือนเดิมนะครับก็สายนะครับจะเป็น P 0.6 นะครับ ช็อคก็จะเป็นช็อคของ V-Bass ครับ20 ปอนด์ เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับผมก็จะเป็นเหยื่อไมโครจิ๊ก7 กรัมนะครับ นี่เลยครับอุปกรณ์เหยื่อ ซึ่งวันนี้น้ำค่อนข้างที่จะ
รุนแรง
รุนแรงอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมว่าคันใหม่ของผมจะหมานไหมครับวันนี้
ต้องชิบกลับเลยเที่ยงวันนี้
โอเคครับตามไปดูกัน ลองดูครับไม้แรก
ไหน นี่ปลาไม่กินนะที่โตหนาม
<laughs> น้ำแรง
หัวขันกูแบบ
โดนเลยครับโอ้ยไม้แรกก็โดนเลย เส้นดีมากครับคันนี้7 กรัมนี้เหมาะมาก ไม้แรกก็โดนเลยครับโอ้ย วิ่งครับวิ่งครับดูไปคันครับ
กด
โดนของใหญ่ก็แล้วไงโดนของใหญ่แล้วไง
บอลหลอดแน่นอน สวยงามหรือเปล่าหรือปลาไหล
ทวนสายครับ
น่าจะสวยงามนะครับวันนี้
เฮ้ยเอาวะเอาวะตัวอะไรวะ
ไหนวะ
มีไซส์ว่ะมีไซส์ตัวนี้ ไงนัดไงนัดโอ้ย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  นี่ว่าเฮียทวนสายมาแล้วตัวสายมาแล้ว น่าจะเป็นสละนะครับ หรือว่าปลาตาหลังนั่นเอง
ผมไม่เท้าพันผมไม่เท้า อย่าวิจัยวิจัย ถ้าเป็นตัวนั้นแหละตัวที่เวียดอ่ะ
น่าว่าไม่ใช่
มันเลย
โอ้ย แม่ง
โอ้โห
คันโคตรแจ๋วเลยอ่ะเส้นดีมาก ไม้เดียวอยู่เลยครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาว่ะ
โอ้ไหนตัว โอ้ตัวแล้วไม่จ่ายตอนนั้น
ตาลังตาลังจับซ้ายขึ้นมากัน โอ้ยเอาว่ะตัวแรกครับผม
ตัวแรกครับผม
ไซส์ประมาณ ไซส์เล็กกว่า
ไซส์ไม่ค่อยใหญ่แต่คันนี้สุดยอด
คันสุดยอดเลยครับ นี่เลย
สงสัยต้องหาซื้อได้แหละ
นี่ Ocean Seven Savage X ครับเขาไม่ได้จ่ายนะครับผม <laughs> ผมซื้อเองครับ ของดีได้บอกต่อครับนี่ โอเคครับตามไปดูกันครับผม ตัวแรกก็มาเลยครับเอ้ย โอเค
จัดกรรมกูบางๆเลยไม่ถึงดินเลยจัดกรรมกู
วันนี้มาน้ำประมาณ15ค่ำด้วยครับ น้ำใหญ่ ปุ๊บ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 
กัดเลย
ไม่ พันว่าเคย น่าต้องใช้เบ็ดจุดแล้วนะ <laughs>
แต่ฟุ้งไม่ฟุ้งก็ที่นู่นเลยแต่ว่า ลองไปหลังคาย
วันนี้ไม่รู้ผมมองไหมเนาะ เรายังไม่อ่ะ น้ำตายเดี๋ยววันนั้น โดน โอ้ยตัวนี้เบาบางครับ เบาบางตัวนี้ ว้าว สีคนสีคน เซ็กลา เซ็กลาพี่ครับ นี่เลยครับผม ไป ไม่ใช่ปลาปลาไม้ครับปล่อยไป
โอ้โดนแบบเบาๆ แต่เราจะลุกไปแบบด้วย
โดนแล้วโดนแล้ว
ตัวเราเคย
ตกปลาเหรอ
ไม่ดีนั่นหมาแต่ว่าไม่รู้ปลาไม่เข้าต่อไหนปลา
ตกปลาอีกแล้ว
โอ้
นี่เลยฮะ หล่นพอดีครับผม ระวังข้าวไส้ถุนนะ
นั่นเนี่ย
มึงต้องขวางไปข้างหน้าด้วยเลย
โอ้ ดีเลย ที่บอกอยู่แบบ ที่มันจะว่าแบบมัว กัดไอ้เรา
วายเหรอ
ลบอะไรมันช่วงไหนเลยลองอันเนี่ยเล่นอยู่พันนี้อะไรนี้ น้ำคนด้วยได้ด้วย ที่ลูกบัวทำอะไรไม่ได้
ดูครับผมทะเลเรียบมาก ลมไม่มีเลยครับผม ตอนนี้ร้อนอบอ้าวมากเลยครับ ฝาก็ไม่มีเลยครับ เรียบเกินครับ เรียบเหมือนน้ำในอ่างเลย <laughs> เรานวดแตกนะครับ ลมไม่ผัดมาเลยว่ารอร้อน ร้อนชิบหายเลย
เอาท่าเลยท่าเลย
โดนแล้วครับผม วันนี้มีรูครับ
อืม
มีไซส์ครับตอนนี้มีไซส์
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ออกออกออกอีกอีก
โอ้ย
อืม อืม
กลางน้ำเลยครับตอนนี้
อือหือ เอาอยู่เอาอยู่
นี่มักตัวนี้นะ
เย่มากเย่มาก
เอาไม่ค่อยขึ้นเลยว่ะ หรือว่าคันนี้มัน power lift สูงนะ power lift ดีมากครับผมคันนี้
อืม เนี่ย อืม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 ออกอย่างเดียวอืมออกอย่างเดียวอืมกด
ว้าสั้น
โอ้ละ
ปิดคิวแล้วว่ะ
ปิดคิวแล้ววะนี่ โอ้ตัวใหญ่มาก
คิวแล้ว
มีโลอ่ะตัวเนี้ย
ไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ไม่ขึ้นเลย อย่าซ้ำโลแล้วนั่น ใช่ไหมแล้วเตอ ต้องเตอมาวะ
เตอว่ะเอาไปเตอไหมที่เห็นยังมา
เลยอย่าไปเตอชิบะแล้ว ชิบะแล้ว
ไม่ต้องเตอจับซ้ายก็ได้ตัวนี้ โอ้ยมาแล้ว
เฮ้ย power lift สูงมาก
เฮ้ยมาแล้วไอ้นี่
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเห็นไหมเห็นไหมในกล้อง ในกล้องไม่เห็นว่ะ
นี่สิ
ไม่เห็นในกล้องไม่เห็น ลากขึ้นมาเลย
นี่ไปคันนี้
อืม อืม อืม
อะไรครับเทสคันใหม่ครับ
อืมออกอีกแล้ว เห็นไหมเนี่ยโอ้โอ้เฮ้ยเราลองมาพาคาถุนนะ
ดูว่ะ
ลองพาคาถุน
เอออันได้อันได้
ลองพาคาถุน ลองพาคาถุน เอ้ยออกอ๋อละ
อุ้ยไซโลครับไซโล
จี ว้าว ว้าว
เทสให้มันเหนื่อยก่อนครับ
เห็นในกองเห็นเลยในกองเห็นเลย ว้าวว้าวว้าว อืม
ว้าวอีกแล้ว
อืม
ไฟท็อกนี้ไม่รู้อยู่ไหมครับ
โยโย ตัวนี้ได้เลยเหรอเทเวียนนะ ตัวนี้แน่นอน อืม อือหือ ไม่ขึ้นว่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
เข้ามาเฉยๆเลย โอ้
เดี๋ยวเราจับให้เองเดี๋ยว
เดี๋ยวกูจับให้
จับเองก็ได้
จับได้นะ
ว้า
เย้
ว
จี
อีกแล้วครับผม
มาแล้วครับผมตัวนี้แหละ ทำเบ็ดพังไปหลายตัวแล้ว ทำเบ็ด
โอ้ย นี่เลยครับผมกับคันซาเวจครับ
เขาไม่ได้จ่าย
ซาเวจนี่ครับก็ไม่ได้จ่ายครับเดี๋ยวมาติดให้ครับผมเนี่ย
<laughs>
เอาครับผม สุดเลยครับวันนี้ปลดล็อกแล้ว
สุดมากตัวนี้เกือบโลเกือบ2
นี่เลย
โลครับ
2 โลครับตัวนี้ ไปประมาณโลกว่าครับ
โลกว่า
กับไมโครจิ๊ก7 กรัม นี่ครับผม
ตัวใหญ่มากลอกเลย
ลอกไดว่าไปใน LT เบอร์ 1000นะครับ นี่เลย โอเคครับผมตามไปดูกันครับ
โอ้ย
ไอ้ว่า โอเคครับผมมาลุยกันต่อครับ กับคัน Ocean Savage <laughs> สอบเมื่อเขาจ่ายเลยนะ
แต่เขาไม่ได้จ่าย
แต่เขาไม่ได้จ่าย <laughs> เขาไม่ได้จ่ายครับ
เซนเซอร์เซนเซอร์ เซนเซอร์เซนเซอร์
ถ้าเขาจ่ายเนี่ย
เลขสังวันกู
เรื่องทางวันจริงอ่ะ
ผ่าไปงัดแบบว่าป๋าแบบบลักกักเลย แบบว่าตัวแค่นี้ไม่งัดเลยกูก็งัดแบบไซส์โซโลขึงเดียว แบบว่าเอาแบบเอาไว้คันเทปไว้เลย
เดี๋ยวเพาเวที่พาร์ทเลยนะ งัดสบายๆเลย เส้นก็ดีด้วย
เฮ้ยเสียหมดเลยเสีย โอ้กู โอ้นี่น้ำเยี่ย
ไปปือปลดล็อกไว้วันนี้เหรอ
บนล็อกจับเลยเนี่ย
กับขั้นแมลงปีกแข็ง
กับตาลังใหญ่สิมามัว
โอ้ย เต็มแหนบปั๊บ
ปลาตลาดนัด <laughs> เต็มแนวกับปลาตลาดนัด
<laughs> ไต่คองเขามีความสุขกับการงัดลูกปลาครับผม แหนบอีกแล้ว
เข้าไป กับปลาตลาดนัดโลละ60 บาท
<laughs>
โล60กิโลไรวะดิ
ไม่รู้กัน
โล 40มา
โอ้ซีซีปอ
โล20โล40ไอ้
งัดเข้าไปงัดเข้าไป
โอ้
โอ
เต็มแหนบ
้ย เต็มแหนบอีกแล้วไม่ มาแล้วครับ โค้งสุดท้าย เดี๋ยวก็จะได้กลับแล้วครับผมวันนี้มาทริปครึ่งวันครับ มาเดี๋ยวมาลองเสาปะคานี้สักหน่อย ดูว่าจะโดนหรือเปล่านะครับ น่ะนานนายนานาย เบาบางครับตัวนี้เบาบาง ปุ๊บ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 เอา เฮ้ยมุดว่ะ <laughs>
นั่นเหนเลยเสี้ยเหนเลย จริงเหรอ
ไม่ใช่ว่ะโอ้ย นี่
เฮ้ย
อะไรวะนี่ ปลาอะไรครับท่านผู้ชม กระมงคีบดำหรือเปล่า เนี่ยครับ คีบดำเลยครับ นี่ ไม่รู้ว่าเขาเรียกปลาอะไรนะครับผม ใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เนี่ยคีบดำมาเลย
เอ๊ะขัดใจ ขัดความ
โดนครับโดนโดน เบาบางตัวนี้ นี่ เขาอยากอะไรว่ากระโปรงข้างเหลืองเลย <laughs> ตอนผมก็อยากไปลูกตัดครับ
โอ้เรื่อง รวมมันคือโลกพุ่งกันเลย
ตระกูลเดียวกับพง
โอ้ลมพายข้าวเขขึ้น
แต่ว่าน้ำมันลงเดี๋ยวลมมันป่า
ลมชนะหนัก โอ้ย
อ๋ออ๋อ
หาข้องแล้ว
<laughs>
เก๋าแน่นอน
ติดว่ะ ชิบหายละ
เอา
ชิบหายแล้วท่านผู้ชม คล่องแล้ว รุดไหมวะ แน่เลยวะ อย่านะ ไปหมดเลยครับผมโอ้
กันเลยเดี๋ยวกันไม่ดู
โหไปหมดเลยช็อกก็ไปหมดเลย ชิบหายแล้ว จัดมาดิ แบบไม่ผูกช็อกแล้วผม มันเอาลงไม่ไข่ถึงเลยอ่ะ ที่กำว่าจะชานี้ซ้ำเหรอ
ผู้ชายเจ็บ มีขนาดเจ็บแล้วนี่ ยังลงมาถึง
เพอร์ลิฟดีมากเอ้า
ห้องเรา
ผ้าโค้งเรา ผ้าโค้งโซ่ หลุดครับ
โอ้ยโย
โอ้ ว่าแล้ว
มาอะไรทำของ
ไอตัวนี้เลยครับปลามุดเสา ใส่ใช้ได้เลยว่ะ
เจอเลย
ว้าว
ทำเรื่อง
ทำเรื่องครับ อ้วนนั้นล่ะ ดูครับ
ในพุงมีไหมจิ้งมันอยู่ไหม
อ้วนมาก เขาตายหรือเปล่าเนี่ย
เรียบร้อยกูโดนกัดซะ โดนกันเลยเนี่ย
โดยงานเทือนหน้าเลยครับ
เอ้ยระวังนะเลย
เดี๋ยว ไปดึงไป นี่ดูว่า คนเริ่มมาอีกแล้ว
มาแล้ว
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
โอเค
ดู กับ
การเดียวเลยแหละไป
เมื่อตอนเมื่อเช้าเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับเข้าไปในคลองก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยถ่ายสรุปผลให้ดูนะครับก็ตอนนี้ก็กลับมาถึงท่าเรือแล้วนะครับผมนะ ก็ถ้าว่าไม่กลับนี่น่าจะน่ากลัวแน่นอน
ไว้ไหม
ดูครับสภาพ แป๊บๆไม่รู้มาแต่ไหนครับผม
เจ็บเลย
ข้างนอกนี้น่าจะแรงมากครับ แล้วก็ มีสิ่งหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับผมนะ มีมิกกี้เมาส์นะครับ ติดอวนอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะทำการช่วยมันก่อนนะครับ
อย่าลงอย่าลงเพื่อนอย่าลง
ไม่รู้มาติดตอนไหนนะครับผม เรือนี้มีครบแล้วนะครับผมทั้งแมลงสาบมดและก็แมงมุมนะครับ สัตว์เยอะมากเคยพูดกับเพื่อนด้วยว่า ถ้ามีหนูนี่คงฮาเลย สุดท้ายก็มีจนได้ครับผม
เลยมันต่อ
เฉียบตัดว่าสัน
ตัดเลย
เรือสรรพสัตว์ครับ สักวันเดี๋ยวพบคาบหน่อย โอ้ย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 
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันกินเลือดเลยมันกินเลือดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ตัดตรงนี้
ตัดนี้
โอเค โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย
กูไม่
ถ้าบุตรว่าจัน
นั่นเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าโต๊ะครบเอง
เฮ้ย กัดตี เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
กูมาช่วยมึง
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้
เดี๋ยวเฮ้ย สั้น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 อ๋อต้องจับคออ่ะ
ขีดขิงดำ
เนี่ยบาดคอไปนะ จี๊ดจี๊ดจี๊ดเรือกูวางไหนเลยเฮ้ย
เจ๊ พูดเร็วเอาละ
เอาละทำการจับมันปล่อย
สู่ธรรมชาติ
คือสู่ธรรมชาติ
ว่าอะไร
ไม่ได้เดี๋ยวมันจี๊ดจี๊ดเรือผมครับพังหมดแน่
เดี๋ยวเรามาติด
โอ้ยเจ้าหนู เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ว่าหนักเป็น
เฮ้ยว่ายน้ำเป็น
เราโทรลิงคอมมา
เฮ้ยว่ายน้ำเป็นด้วย ไปแล้วครับผม ไปแล้วไปแล้วว้าวว้าวว้าวเรามาสรุปผลกันจริงๆจังๆเลยนะครับ
นี่ครับผม
ข้างล่างก็ยังมีอีกเยอะครับ นี่ ลูกไอเปีย ยังมีอีกครับผม นี่ เดี๋ยวแบ่งครับไต่คองครับ นี่ โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ ส่วนมากก็จะเป็นไอเปียนะ แล้วก็โซฟี่ครับ
มานี่ยังไม่ฟรีสิ
นี่ยังไม่ฟรีดีนี่
โอ้ฟรีของจริง
โอ้ฟรีของจริงครับผมไซส์ประมาณ1 กิโล
เท่านั้น
นี่โดนฝูงนะครับ โดนด้วยเบ็ดชักโฮงนะครับ และซาบิกินั่นเอง
นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
นี่แค่ส่วนหนึ่งนะครับ
แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
นี่ มีอีกในกระติกนะครับผมนะเดี๋ยวเทออกมาให้หมดเลยดีกว่า เดี๋ยวเราได้แบ่งกัน นี่
โอ้ย
โอ้ย
และนี่
และนี่อีกครับผม โอ้โห
เยอะไปแล้ว
เยอะเกินไปแล้วครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเทน้ำก่อน โอ้ยเทมาไม่ต้องนะ
เทเลยพอเดี๋ยวกูจะเอาถุงเลยเฮ้ย
ไม่เปิดไม่เปิดนี่ครับโดยรวมครับผม
อ๋อโนมีถุงแล้ว
นี่ โอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ ดูบรรยากาศ
บรรยากาศด้วยภาพที่ดูน่ากลัว
<laughs>